สิบ อันดับเหรียญเกจิอาจารย์ของจังหวัดพัทลุง ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเหรียญของเกจิอาจารย์ท่านไหนบ้าง และราคาประเมินที่เล่นหาในปัจจุบันไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อันดับที่สิบ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก มีการจัดสร้างจำนวน ห้าพัน เหรียญ โดยหลวงพ่อชุมชัยคีรี ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คง ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือถ้าสภาพสวยๆ อยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาท อันดับที่เก้า เหรียญอาจารย์เมฆวัดประจิมทิสารามรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด สร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดง จำนวนสร้างมีเพียง สองหมื่น เหรียญเท่านั้น ลักษณะด้านหลังของเหรียญจะเป็นยันนะโมพุทธายะ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือจะอยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท สำหรับเหรียญสภาพสวยๆ อันดับที่แปด เหรียญหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียง รุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีประสบการณ์มาแล้ว จำนวนการสร้างจัดสร้างเป็นเลขมงคลก็คือ สร้างเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สามพัน ถึง หกพัน บาท อันดับที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่อเอียด วัดดอนศาลารุ่นแรก สร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างหลังจากที่อาจารย์เอียด ท่านได้มรณภาพไปแล้วประมาณ เจ็ด ปี มีการจัดสร้างสองเนื้อ คือเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน ลักษณะด้านหลังของเหรียญจะเป็นยันนโม ซึ่งเป็นยันสุดยอดวิชาคงกระพันชาตรีแห่งสายเขาอ้อ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท ต้องเป็นเหรียญสภาพสวยๆด้วยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่หก เหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออก เป็นเหรียญรุ่นแรกพิมพ์หน้าหลังสายฝน จัดสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก ด้านหลังเหรียญจะเป็นยันอิติปิโสแปดทิศ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นบล็อกสายฝนหน้าหลังอยู่ที่หลักหมื่น อันดับที่ห้า เหรียญอาจารย์ปานวัดเขาอ้อรุ่นแรก สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในการจัดสร้างจะมีทั้งหมดสองเนื้อ คือเนื้อทองแดง จัดสร้าง สามพัน เหรียญ และเนื้อเงินมีการจัดสร้างที่น้อยมากๆ สร้างเพียง เก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงอยู่ที่หลักหมื่น ส่วนเหรียญเนื้อเงินหายากมากๆ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไปนะครับ อันดับที่สี่ เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลารุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในการจัดสร้างครั้งนั้นมีการจัดสร้างทั้งหมดสามเนื้อ คือเนื้อทองแดงสร้างเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญ เนื้อเงินสร้าง หกสิบหก เหรียญ และเนื้อทองคำสร้าง สี่สิบสี่ เหรียญ ลักษณะด้านหลังของเหรียญจะเป็นยันนอโม ยันประจำสายเขาอ้อ ราคาที่เล่นหาถ้าเป็นเนื้อทองแดงหลักหมื่นขึ้นไป ส่วนเหรียญเนื้อเงินราคาที่เล่นหาหลักแสน ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองคำหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ อันดับที่สาม เหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนรุ่นแรก ถูกจัดให้เป็นเหรียญตายที่แพงที่สุดของจังหวัดพัทลุง มีการจัดสร้างไม่ถึง หนึ่งพัน เหรียญ ลักษณะด้านหลังของเหรียญจะเป็นยันพุทธซ้อน ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นถึงหลักแสนขึ้นไป อันดับที่สอง เหรียญหลวงพ่อวันวัดปากพยูนรุ่นแรก พิมพ์หลังยันห้า จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นถึงหลักแสนขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระรุ่นแรก สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อย มีการจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดง และสร้างเพียงแค่ สามพัน เหรียญ ลักษณะด้านหลังของเหรียญจะเป็นหลังยันอุ แต่หลวงพ่อดิษฐ์ได้ทำการผูกยันในรูปแบบของท่านเอง ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือถ้าเป็นสภาพสวยๆ หลักแสนขึ้นไปนะครับ และทั้งหมดก็เป็นสิบอันดับเกจิอาจารย์ของจังหวัดพัทลุง หากเพื่อนๆอยากให้ผมจัดทำอันดับของเหรียญเกจิอาจารย์จังหวัดอะไรหรือสายไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ